เอาละครับว่าวเหลืองครับผมเฮ็ดใหม่เนาะครับเนาะ อ่าครับ
ไม่เป็นว้าว
สนูหวาย สนูหวายครับ สวยงาม เสียงสูคือเปิ่นนะครับเสียงสูคือเปิ่นสนูหวายสิอีกเสียงอีกแบบหนึ่ง เอาเด้อบ้านนี้ผมสิปล่อยเลย ฮะ จะได้ไงน้อง เอาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเลยว่ะ เอาเอา เสียงครับ โอ้สนุกไวเสียงงามเลย เสียงมวนหลายสนุกไว วาวไหมครับมาลองแลน
ไปยังไงบ่ไป บ่ไปจะเอารถมา เอารถมา
ครับมาลองมือลองลองแลนลองเทสครับผม โอ้โอ้โอ้ ถ่าลมนิ่งก่อนครับ ตอนนี้กำลังไล่เสือกครับผมไล่เสือกเอาลม นี่ขึ้นสูงกว่าเก่า โอเคครับสวยงาม